ไฮโย วันนี้มาอยู่กับฮีโร่ตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อว่าแม่สาวนีออนนะ เป็น duelist ตัวใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาในเกมได้สักแป๊บหนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งปะถึงปะไม่แน่ใจเหมือนกัน คุยกับใครวะเนี่ย วันนี้เราจะมาแนะนำ skill นะครับ เป็น ตัวที่คือแบบ กำลังฮิตช่วงนี้เลย สำหรับคนที่เล่น duelist น่าจะชอบมาก แต่สำหรับคนที่เจอแบบคนที่เล่นแบบโหดๆนี่ น่าจะหัวร้อนไปตามๆกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างพิ้วนะครับ มี skill ที่หลากหลาย ทั้งเข้า site แล้วก็ stun รวมถึง ultimate ที่โคตรจะ สุดจริง นะครับ ก็ มาเริ่มที่ skill แรกกันเลย คือ skill ติดตัวนะครับ ตัวนี้ทุกคนจะเห็นหลอดนะครับ หลอดที่อยู่ข้างบน skill นะครับ มันเป็นหลอดเหมือนพวก Viper พวก Skye นะครับ skill เนี้ยจะใช้ หลอด ที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นพลังงาน คือ skill ส่วนตัวนี่แหละครับ คือ skill วิ่งนะครับ ตัว E เมื่อเรากดใช้หนึ่งครั้งนะครับ จะทำการวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าจะใช้พลังงานเห็นไหมครับ มันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อเรากดคลิกขวานะครับ จะทำการสไลด์
Running low.
และจะหยิบปืนขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ คือถ้าล่าสุดคุณถืออะไรอะเช่นอะคุณถือมีดอยู่ใช่ไหม แล้วคุณ วิ่ง
I'm out of here.
คุณกด E แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วคุณกดสไลด์ปุ๊บ มันจะกลับมาถือสิ่งที่คุณถือล่าสุดนะครับ เราไม่ต้องไปกดเองนะ ถ้าสมมติถือปืนใช่ไหม กดวิ่งปุ๊บ แล้วก็สไลด์ มันก็ถือปืนขึ้นมาอัตโนมัติ แล้วก็จะรีบหยิบปืนขึ้นมาทันทีนะครับ skill นี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะ เอาไว้แบบเวลาสไลด์เข้าไส้อย่างเงี้ย เพราะว่าจังหวะเราสไลด์เนี่ย ตัวเราจะย่อลงมาในระดับหนึ่งนะครับ เหมือนตอนเราย่อเลย เห็นไหม เวลาใครที่เขาแบบตั้งเป้าไว้บนหัวเนี่ย น่าจะยาก กันพวกที่แบบ ดักเป้ารออย่างเงี้ย โดนสไลด์ไปก็คือตามไม่ทันนะ คือบางทีอ่ะเราแค่เรายิงตามคนที่แบบ เนี่ย เดินอย่างเงี้ย ยิงยังไม่ค่อยจะโดนเลย แล้วถ้าสมมติกด E วิ่งเร็วขึ้น ไหนๆจะสไลด์อีก ยิงยากกว่าเดิมอีกครับ ส่วน skill ต่อไปเป็น skill C นะครับ skill C ตัวนี้จะเหมือน Phoenix เลย เป็นการสร้าง wall ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเจ้า wall ตัวนี้มันจะไม่สามารถโค้งแบบ Phoenix ได้นะ ดู นะครับ เอาไม่ติด เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วเน็ตดับ ฮัลโหลฮัลโหล ต่อ เน็ตดับถูกเวลามากเลยอ่ะต่อไปนะครับเป็น skill C นะครับ skill นี้ เป็นการสร้าง wall ขึ้นมาเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เลยว่ามันจะไม่สามารถโค้งได้นะครับ แต่ว่าสามารถสร้าง damage ได้ เดี๋ยวผมจะทำ damage ให้ดูดูนะ damage จะอยู่ที่ประมาณ170หากยืนแช่จน wall หมดนะ เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ ดูนะครับอันนี้คือ wall ขึ้นแล้วนะ แต่มันน่าจะ bug แหละ เห็นไหมได้ประมาณ170นะครับก็พอมี damage อยู่ นิดนึง ส่วน skill ต่อมาจะ เป็น skill Q นะครับก็คือ skill สำหรับเอาไว้ stun นะอ่ะดูทุกคน skill นี้นะครับจะเป็น คล้ายๆกับแฟลชของโยรุนะครับที่สามารถชิ่งได้ 1 2 เห็นไหม มันจะชิ่งไปปึ๊บปึ๊บ นี้ แล้วก็จะเป็น stun นะครับถ้าใครโดนจะเป็น stun ปึ๊บ ซึ่ง skill เนี้ย ผมว่าก็ถ้าอยากใช้ชำนาญต้องฝึกหน่อยต้องรู้จักมุมว่ามันน่าจะเด้งประมาณไหนอะไรอย่างนี้ ซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ค่อนข้างมากเลย เวลาเราเช็คมุมอย่างนี้อ่ะดู เห็นไหมสมมุติเราจะเช็คว่ามีคนอยู่หลังกำแพงนี้หรือเปล่าเนี่ย เราสามารถเด้งอย่างนี้ได้ โอเค แล้ว มันจะมี combo ครับเวลาเราจะเข้า site เราสามารถ ใช้ combo นี้ได้ก็คือเมื่อเรากด E 1ครั้งเพื่อให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะครับกด E ไปเราสามารถกด ขึ้น wall ได้แล้วก็ กดยิง skill ไปได้พร้อมกันเลย แต่ว่าข้อควรระวังนะครับเมื่อ เราจะวิ่งเข้า site พาเพื่อนเข้า site อย่างเงี้ย เราสร้าง wall ปุ๊บ เรา stun ไป เราต้องระวังเรื่องการเด้งนะครับเราลอยไปไหนวะนะ เราต้องระวังเรื่องการ stun แล้วเด้งกลับมาโดนทีมของเราเองหรือว่าโดนตัวเราเองนะครับ แล้วก็ damage ของ wall สามารถ โดนเพื่อนได้นะถึงจะไม่แรงแต่ว่ามันก็ลดเพื่อนได้นะครับมันก็ลดเลือดของเพื่อนได้ นิดหน่อย เพราะว่าผมเคยกดใช้ไป เวลาผมเข้าใจอย่างเงี้ย เฮ้ยอะไรวะนะ ผมกดใช้ไปใช่ไหมบางทีอ่ะบางราวแบบ เพื่อนวิ่งตาม wall อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาชน วิ่งชน wall แบบขึ้นมา damage 4 คนอย่างเงี้ยตอนจบเกมเวลาเราสามารถดูได้ใช่ไหมว่าเรายิงไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วมันขึ้นว่าทำ damage เพื่อนไป20บ้าง22บ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ข้อควรระวังนะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับเป็น skill ultimate ของตัวนี้ นั่นก็คือการแปลงร่างเป็นร่างสายฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูปุ๊บ นี่ เมื่อเราแปลงร่างเป็นร่างสายฟ้านะครับ เราจะสามารถสไลด์ได้อีกหนึ่งรอบ เห็นไหม แล้วก็เวลายิงนะครับ เราจะไม่ต้องหยุดยิงเลย ดูนะครับ เห็นไหมเป้าตรงมาก แต่ว่ากระโดดนะครับ กระโดดจะไม่ได้นะครับ สังเกตดูเห็นไหมเป้าจะกระจาย จะกระโดดยิงไม่ได้เหมือนเจ็ต แล้วเมื่อพลังงานหมดอ่ะ เราจะกลับมาสู่ร่างเดิมนะครับ มันใช้พลังเดียวกับหลอดที่เราไว้วิ่งเลย อ่ะ แต่ว่ามันมีทริควิธีเพิ่มพลังนะครับ ก็คือการยิงหรือสังหารศัตรูให้ได้นะครับ คนหนึ่งก็จะเพิ่มมาประมาณ1หลอดนะครับ เห็นไหม เวลาผมยิงไป ขึ้นมาแล้ว เกิน1หลอดด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ulti นะ ปึ๊บ เปิด ulti ผมจะแบบไม่หยุดยิงเลยนะ แบบไม่หยุดอยู่นิ่งๆนะ อ่ะ เห็นปะผมล็อกเป้า เห็นปะหลอดจะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ พอเห็นภาพใช่ไหม ส่วน damage ของ ulti นะครับ จะอยู่ที่22 ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดยิงหัวหนึ่งรอบ ปั๊บ เห็นไหม22 ตัวหนึ่งรอบ 22 ขาหนึ่งรอบ เห็นไหม อันนี้มันเด้งมา2รอบนะ เห็นไหม22 เท้า ปุ๊บ เท้าก็22 แขน 22 นะครับ 22 หมดเลย ไม่มี damage ไหนแรงเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้ามีหัวก็น่าจะโกงเนาะ ถ้าแบบแยก damage อะ คนก็ปาดหัวกันอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นอันเล่นนะครับทีมตรงข้าม โอเค ทุกคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่าตัวนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตัดไปดูที่ไฮไลท์กันเลยครับผม Let's go.
บอกว่าไม่ต้องมีอ่ะ
สมมติไม่ต้องมีแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ <laughs> คือมันเป็นอะไรของมันวะ จ้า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 
ไม่ไปเปิดเลย
ดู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  ดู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 
นีออน
3 ปีน้ำปลาสรุป
มาเรียกกูทำไมวะเนี่ยมันบอกว่านีออนมันพูดอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โหนีออนดีฟนีออนดีฟ
Oh, I remember being
ทีมเพิ่งโดนแบนมา
Neon. She'll die before.
ไอ้กูตะโกน จืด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 
Don't run, bro.
จืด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 
What the hell, like? Oh my
ถามมันดีโต๊ดเป็นที่อะไร
เจจาบู
ไม่ได้เสียงกูลง มาก
Don't disturb us, bro. I'm trying to play.
มันจะไอ้ก้า
This is competitive. Competitive.
<laughs>
ซอมบี้ที่หัว
I push C. I push C. No matter what.
Yeah, I'm pushing garage.
I will pushing a shot.
Yeah, let's push and lose.
Oh, it's A. Too much. Oh no no. แล้วมึงลมเสียงลงเสียงลมไปหมดแล้ว เอาว่ะมีอะไรเกสซีบเหรอ
I will get revenge.
กูรอ
Reyna. I get revenge.
ว้าว
I like it.
I'm out of here.
Oh.
พันซีพันซี
Oh.
เฮ้ยมึงฆ่ามัน
Spike planted.
โอ้
ไอ้ควายจะไปมีดเขาไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 ก้ามีสโมกซ้ายเปล่า
โอ้ยโอ้ยหัวเป็นเม็ดเลยโดนเลือดกูลดเข้าไปมึงเนี่ย
One, one, one.
That's three.
มิดมีตัวมิดมีตัว
One enemy remaining.
No!
Last player standing.
This way.
กูไม่ให้เข้า smoke ไป smoke ไป smoke ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลสมึงยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มันรอมีดด้วยมันจะรอมีดด้วย
นั่นไงโต๊ะรอมีดนั่นแหละรอมีดมา
Here we go.
Spike down A.
Oh. You can do this, bro.
One enemy remaining.
That's three.
แล้วเลือดไป
Out of charges.
โต๊ะวิ่งช็อตเลยอะ
Out of charges.
เฮ้ย
I'm lagging. Oh.
I'm out of here.
ไหนอ่ะ
Get my gun, get my gun, bro.
กูไม่ได้ซื้อเกาะอะไรเงี้ย
Watch out.
Spike down C.
Oh, I should restart my PC. I'm lagging.
One enemy remaining.
Garage, garage, garage.
Spike down C.
โต๊ะกันไปเปล่า
<laughs> กูเดียดอยู่กูเดียดอยู่เฮ้ย
โอ้ยิงหัวกูยัดโด
โอ้ยตาบอด
Right, right.
หนึ่งฮันนะ
ATP.
เฮ้ยสวย
One A, someone in mid.
เฮ้ย
Cutting their vision.
Oh, window.
Enemy spotted. C. Reloading.
Get out of my way!
Reloading.
Spike down C.
Watch out! This way!
Get low, go, go, go.
Take this! There!
มาครับ
Reloading.
Go.
There.
Get my weapon and kill him.
There. Many enemies C.
Get low, get low.
Spike down C. One enemy remaining.
Oh.
Oh my god, my fucking
Big mistake.
Reloading. Gotta go!
Oh my fucking
I'm over them.
You are so good, bro. What is your rank? Iron?
In your
Gun here. Back off.
คาแน่ My turn.
ฉันรู้นะว่าเสกแม่งอยู่ตรงกูเฮียกูยิงแม่งไม่ตายอยู่ตรงนั้นเลยโต๊ะประตูเฮียนั่นแหละ
ไหนวะเฮ้ย
อยู่ตรงหน้ากูตัวนึง
One enemy remaining. Spike down A.
Almost out. You're good. I'm out of here.
โอ้ยพลังหมด เฮ้ย นัดเดียวเลยเหรอ
ตักสุด
นัดเดียวเลยเหรอ
Reloading.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันจะออกมาเว้ย เดี๋ยวมันจะออกมาเว้ย ไอ้ก้าดูตรงนี้ไปตรงนี้ไปเดี๋ยวล็อกหลังให้ เฮ้ยหมามาตรงเออะว่าแล้ว
โอ้โอ้ยเลือดกูเลยโต๊ะ
ศรีลังกา ไปไปไปหนีไปหนีไป
เต็ม
Spike down mid.
Go, go, go!
One enemy remaining.
ไม่เก็บสไปร์มาไม่เก็บสไปร์มา
Found you. Gotta go.
ลืมเก็บสไปซ์ เย็นใจเย็นค่อยค่อยค่อย
จากการปิดแบบนั่นเอง
เฮ้ยซ้ายซ้ายตรงมันจะลอยขึ้นมา มันจะลอยขึ้นมา
Take it out.
ว่าแล้วเก็บบอมหน่อย
ไม่เอาดิ
เขาตัดจริงนี่เขาตัดจริง
ไม่มีแล้วมั้ง
ขวาใกล้ตัวหนึ่งขวาตรงนี้ตัวหนึ่ง ออกขวาเจอเลยออกขวาเจอเลยออกขวาเจอเลยอยู่ตรงนี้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  ออกปะออกปะออกปะ
โอ้โหเจ็ดอยู่ไอ้เหี้ย
เทรดให้แล้วเทรดแล้ว
40 40
ไป
ตายห่าแล้วไอ้เหี้ยเจ็ดอะ โอ้
Spike down A.
ออฟนะ
Last player standing. One enemy remaining.
ที่ตัวไหนวะ
จะไล่อย่างนั้นได้เลยเหรอ
Almost got me.
ยิงไม่ตายด้วย
มาแล้วเจ็ดจาน
โอ้
Go away.
วู้ฮู้
This way.
มีระวัง
Gotta go.
เฮ้ยมินมินมิน เฮ้ย
โอ้ตันกู
กูตามไม่อยู่กูตามไม่อยู่ กูหาที่หลบอยู่ ใจเย็นมันตันมามันตันมายิงหมาให้หน่อย สวย มาตามมาตามมาตามมา สวยเข้าเลยมีอีกตัวหนึ่งนะ
Out of charge.
One enemy remaining.
ไปยิงอะจัดมาแล้ว
วางเลย
พ่อมึงหลุดไอ้เหี้ยนะ
This way. Take this. Watch out.
เดี๋ยวกูตันโดนตัวเองชิบหายแล้ว
There.
สโมกนะ ข้ามข้ามข้ามสวยสวยสวย สวยชอบทำไม่ดี
โอ้
ไอ้กล้าไปเล่นสโมกไปเล่นสโมกกับเพื่อนก็ได้แต่กูล็อกไว้ให้ ข้างหลังวางกับดักไว้แล้วใช่ปะ
วางไว้วางไว้วางไว้
ยืนได้ปะยืน
สวยมิน
Smart move.
โอ้ย562วะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัว
โอ้มันยิงกูมันแม่งไล่ยิงกูในสโมกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโหดมาก
นั่นไงก็
เฮ้ย ตรงไอ้นี่ตัวหนึ่งเอลิงตัวหนึ่ง เอลิงเอลิงเอลิง ให้จะใส่
โอ้โห
โลว่ะเชียร์แล้ว
ตันเลย
Take this. Take this.
ขวาตัว
โอดินไอ้สัตว์เอ้ย
Team Ace. Defenders win.
เออมันรอว่าอยู่ที่เราไอ้พุทธแหละ ความง่วงครอบงำเจ้า กี่โมงแล้วอะ
ไปแล้วกู
สามทุ่มครึ่ง
รอตรงกลางแล้ว
เราพักผ่อน
ไหน
ใครเรียกว่าเวลาพักผ่อน
อ้าวไอ้เหี้ยเกมกูแม่งหลุด ไปแล้ว
เหมือนกูอะที่เล่นๆอยู่กูหลุดอะ
ยังไม่อาบน้ำเลยใช่ไหมอาบน้ำแล้ว
โคตรสกปรกอะเอาจริง
โอ้โห
ขอโทษโทษเพื่อนรักโทษรักอันนี้คือหมายถึงว่าเออมันคนเรามันโคตรสกปรกทุกคนโอ้ยขอโทษได้ไหมครับ
เจ็บมาก
โอ้มินเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
นี่แม่งโกรธเคือง
เดี๋ยวเลี้ยงตีน้อย
โอ้โห
ตีน้อยเลยเหรอ
อืม
นี่ตีมาเรื่อยๆ อยากไปกินร้านนั้นน่ะร้านที่ เรา
ร้านน้านะ
โตได้ไปนะ
ร้านไหน
ร้านที่มันเป็นห้องแอร์
เจริญรถอะนะ
ไม่รู้อะเขาเรียกว่าร้านอะไร
แล้วตีน้อยไม่ใช่ห้องแอร์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านที่เรา
เจริญ
ชา
ไป
รถไงเจริญ
บู
สอบเสร็จที่โรงเรียนอันนั้นน่ะ
รถ เจริญรถ
ไปกินนั่นดีกว่าอยากกิน
เออ
ปิดไปได้
อยากกินเต้าหู้ชีสว่ะเอ้าใช่เหรอปิดแล้วเหรอ
สรุปมันปิด มันหยุดไม่ใช่เหรอไม่ได้ปิด
ไอสาขานั้นน่ะยาวเลยสาขาที่เราไปกินกันนะ
อ่าอันนี้คือปิดเลยเหรอ
โอ้ ยอดเลย เต้าหู้ชีสโคตรอร่อยกูเพิ่งรู้ถึงความอร่อย
อันนี้ก็มีที่ตีน้อยมีอยู่เหมือนกัน
นี่
แต่สู้เจริญรถไม่ได้หรอกว่า
เออแต่กูรู้สึกว่าเจริญแล้วมันเหนียวเหนียวกว่า
เออเอ้ยแต่ที่ร้านนากูก็มี
แดกตีนกูไม่เหนียวพอๆกันอะ
โอ้โหว้า
โอ้ล้างบ้างนะไอ้เหี้ย
แหลก โอ้โห
เอ้ามึงบอกว่าเหนียวเหนียวอยากกินเหนียวก็กูจัดให้ไง
อืม ตามนั้นแหละก็อย่างที่วินว่า วินพูดยังไงก็ทุกอย่างมันก็คืออย่างนั้นแหละคงเถียงอะไรไม่ได้หรอก
เออโต๊ดแม่งเก่งจริงเลยเนี่ย
ก็ตีนมึงเหนียวไงมึงสกปรกไง
จริงโต๊ดมึงเก่งนะไอ้เหี้ยเปลี่ยนสีอะเก่งชิบหายเลย
จริงไหมสกปรก
โอ้โหโทษทีพลัก
มึงเป็นคนหรือตัวอะไรโต๊ด
<laughs>
แหมสีลุงเลยนะนรก
โอ้โหสีลงได้หรอทำไมให้ฟุ้งฟิ้งจัง
วิบวับวิบวับไปนะ
ให้กูฟุ้งฟิ้งเลยดิ
แหม เปลี่ยนสีเพลินเลยดิ
แรงไปเปล่า พูดอย่างกับเป็นกิ้งก่าไคเมลอนนะ
โอ้